เฮ้ยไม่ถอดนมถอดหน้าเลยเขาจะรู้ไหมว่าใครอ่ะ
ช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะ
ไม่เป็นไร ฝุ่นเยอะถอดได้นิดเดียวเองนี่ถ่ายคลิปนี่
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
เฮ้ยอันนั้นเพลงแล้วนะ พี่โอ๊ตตากสินนะครับนะสายเหรียญเก่ายอดนิยมนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันวันนี้พี่เขาไปเดินสนามได้ใช่ไหมมาเช้ายังวันนี้มาตั้งแต่กี่โมง
สวัสดีครับ ใช่ โอ้โหมาแล้ว 4:30
บอกหน่อยพี่อาชีพเซียนพระเขาไม่สบายนะบอกหน่อย
เหนื่อย
ตื่นเช้า
ใช่แต่มันมีความสุข
แต่มันมีความสุขที่เราได้ทำ
ได้ทำในสิ่งที่เราชอบ
เอาอะไรมาแบ่งกันตอนเนี้ย
มันมีความสุข นี่วันนี้มี3 เหรียญ
ไม่ ถ้าราคาแรงเนี่ยผมไม่มีความสุขแล้วเนี่ย
เฮ้ยช่วงนี้แบ่งบางๆเน้นสับไว
ได้เปล่า เอาว่ามามีอะไรไหม
นี่เลยดีกว่าทีเด็ดวันนี้นี่ข้าวหลามตัด
อันนี้กรมหลวงเหรอ
<coughs> กรมหลวงชุมพรหลวงปู่ทิมปลุกเสก
อันนี้บ้องมีผด
ผดน้อย
ผดก็สวดก่อนแหละ
เอ้ยผดน้อย
เท่าไหร่
เอา25
ขอดูวงเงินก่อน
แล้วก็อันนี้นี่เหรียญพระพุทธวัดเขาตะเขาปี2497
อันนี้พิธีใหญ่นะเพราะต้องสุกพระแดงเสกใช่ไหม
ถูกต้องครับและอันนี้เป็นเนื้อสำริดด้วย
ได้สำริด
ใช่
พอได้สวย
ทองแดงไม่มีนะถ้าทองแดงนี่เก๊เลย
พอได้สวยเลย
เก๊ทันทีอันนี้สวยแดงแป๊ดเลย สวยจริง
เป็นสำริด
สำริด
2497
ใช่หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปลุกเสก
อ๋อ
แล้วก็
อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่
อันนี้เอา
แค่ชื่อลายนามผู้เสกนี่ก็นี่ละ
15,000
15,000เอาอีกองค์มามีกี่องค์
อันนี้เหรียญ
คือตอนนี้มีกี่องค์3 องค์เอามา 3 องค์
มี 3 องค์วันนี้ได้มา3 องค์
อันนี้พระอาจารย์ทิม
พระอาจารย์ทิมรุ่นแรก
เอาง่ายๆว่าเป็นพระอาจารย์ทิมเป็นผู้สร้างหลวงปู่ทวดเลยนะ
ใช่
เป็นผู้สร้างหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เลยนะครับพระอาจารย์ทิมนี่เป็นเหรียญของท่านคือเหรียญรุ่นแรก
ถูกต้อง เหรียญรุ่นแรก
นะครับนี่เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน ก็อันนี้เปิดเท่าไหร่
เอา10,000
อันนี้ผมก็ส่องคร่าวๆเรียบร้อยแล้วดูพระให้เรียบร้อยแล้วว่า เอาที่ราคาผมไปได้พี่ไปได้แล้วกัน
เอาตัวเลขมา
เอาตัวเลขให้แล้วกันอันนี้ผมให้นะกรมหลวงเนี่ย สัก20ได้ไหม
20ไม่ได้
ต่อจบเปลี่ยน
20 ขาด
20ขาด
เอาแบบคำเดียวโพ้พาเลยนะ
เปิด25 ต่อ 20เนี่ยอ่ะ
เอา23ได้แล้ว
อันนี้ 23,000
ใช่23แบ่งให้
อ่ะได้สวยแหละเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
สวยจริงอันนี้สวยจริง
23ก็ 23,000แล้วเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้เอา 15,000
15,000ผมขอต่อหน่อยพี่หมื่นถ้วนแล้วกัน ไม่ได้เจอนานนะหายากนะ
จานชั่วโมงก่อนผมขาย 20,000 กว่านะแต่ช่วงนี้เศรษฐกิจมัน
ใช่ผมก็
drop ลงก็เข้าใจเอางี้เอาแบบแบ่งปันนะ เอา14
13แล้วกันขอต่อบ้าง
จัดไป
โอเค อันนี้23
23 13
13อันนี้
10,000
โอ้ยอ้วน
สวย
6,000
7,000จัด
เป็นอันนี้ 7,000ครับอาจารย์พิมพ์นะครับนี่ฮะ
7,000
ดูมันไม่ยากเลยพี่เนี่ยเห็นไหมพระแท้เนี่ยเห็นไหมเรามาดูเราเช็คอยู่ที่ราคา
หยิบขึ้นมาก็แท้แล้ว
เราดูราคาเรารู้แล้วนี่หนึ่งก็คืออันนี้ 23,000 10,000 อันนี้
13,000
13,000
7,000
7,000 20,000 40,000 43,000
โอเค โอเค
43,000ผมจ่ายเงินสดก่อนผมมีเงินสดเท่าไหร่แล้วเนี่ย แล้วที่เหลือผมโอนให้นะพี่โอ๊ต
ได้เลย
โอ้โหน่าจะ
ไม่รับเช็คอย่างเดียวนะ
7 8 9 10 11 12 13อันนี้13,000
โอเค
13,000นับก่อนผมโอนให้พี่อีก30,000 บาทนับดูได้เลย เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับว่าพระชุดนี้เป็นยังไงโอเค
13,000 ครับแล้วก็เดี๋ยวโอนให้ผมอีก
ได้
30,000
พี่โอ๊ตขอบคุณมากพี่โอ๊ตขอบคุณมากครับมีอะไรแบ่งได้ครับสายเหรียญเก่านี่ฝากไว้ด้วยครับพี่โอ๊ตตากสินนะครับนี่เลย
โอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวมีอะไรเดินมาให้อีก
พี่บอลเท่าไหร่เงี้ย
เอา26พอบางๆทองพระสวยทองหนาจมูกแหลมคม
โอ้แพงอะไรอ่ะ 25
25ทุนเอา
ซื้อเลยเดี๋ยว25เนี่ย
500พอกำไร500 25 5
จบ
จบไป
สวัสดีครับเฮีย
ราคานี้โคตรหนมปุ๊บ
อ้าวสวัสดีครับย้อย
รอดี
สวัสดีครับ
อันนี้เดี๋ยวผมโอนให้นะ
ได้
เฮียไม่จะแบ่งบ้างวันนี้
เนี่ยซื้อได้เมื่อกี้เลยเตานี่ เตาสุขใจ
เรา
เตาสุขใจ
เนื้อเงิน
ซื้อมาเมื่อกี้เลย
จะ
นี่
ไม่รู้ได้ยินเปล่า
มาร้อนเลย
เท่า
ไม่รู้
มาเลย
ไหร่บ้างเฮีย
ได้ยินคุณเปล่า
นะ
กล่องเท่าไหร่บ้าง
อันนี้เอา30,000อันนี้เอา28,000อันนี้เอา45,000อันนี้ปุทิมนะปกปุทิมอุใหญ่แขนจุดสายฝนนิยมสุด
ต้องลุยแล้วทีมอเมโลเขาต้องสุดยอดแล้ว
อันนี้ซื้อได้เยอะอยู่
เอาสัก38นะเฮีย
38ไม่ได้ดิเกิดอันนี้ขาดทุนจริงๆ พี่ซื้อบอกทุนเลยพี่ซื้อมา40,000เอา42แล้วกัน
ที่
ชัดๆเลยของอะไร 2,000
อ่ะจบ42
เฮ้ย42
อันนี้เลี่ยมเงิน
28ได้ไหม
20
โอ้20ลึกไป
20
โอ้20เอาแบบได้เลยแล้วกัน26
25จบ
25คุณเลยดิเบียดอ่ะขอ26แล้วกัน
อ่ะจัดไป
เพราะว่านี้ก็ได้ไม่ได้ไม่เยอะหรอกพี่ไม่ได้บวกเยอะบวกน้อยอ่ะ
อันนี้เปิด30ใช่ไหม
30,000เพราะว่ามีทองไงมาที่สวยด้วยจมูกร้อยเลย
อ่ะอันนี้ไม่ต่อ
อันนี้30,000
อ่ะจัดไป
เป็นเดี๋ยวนะรวมนี่นะครับมาดูได้นะครับนี่เลยนะครับ
อันนี้
อันนี้นี่ตอนผมขายบ้างนะเห็นแต่ผมซื้อนะมาดูตอนผมขายเนี่ยน้องเขามาแบ่ง อันนี้ก็
42
42,000
26,000
26
26,000
เป็น68,000
อันนี้ 30,000
แล้วก็ 30,000
68,000ก็เป็น98,000
98,000 บาท
จัดไป
อันนี้ สแกนให้หรือโอนให้พี่ก็ได้เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่
โอเคพี่
โอเค อ่ะมาใส่ อันนี้มีกล่องมาใส่ป่ะพี่ไม่มีกล่องให้อ่ะ
ได้พี่เดี๋ยวไปกองอยู่
อันนี้โอเคนะครับนี่ก็น้องแม็กบารมีนะครับมาขอแบ่งนะครับเยี่ยนนท์สวัสดีนะครับ นี่เลย ให้ครบแสนเลยไม่ได้อะมันอีกนิดเดียวเองนะ
อีก 2,000
อีก2,000เอาอะไรดีอ่ะอีก2,000ให้เลือกเอา
ก็เอาถุงให้เขาไป2,000
เฮ้ยนั่นเกินไป เอา2,000เอานี่ไปพี่แบ่งนี่ให้
2,000 2,000
ปิดตาไอ้ไม่ใช่กีบบัวหลวงปู่บุญ
โอเคพี่
นี่2,000พอดีนี่
เลือก
ให้2,000นี้ให้อันนี้จริงอะทุนเกิน
เป็น100,000 พอดี
100,000ถ้วน
ต้นกลมๆ
โอเค
โอเค
จัดไป
นะครับ ขายได้ขายได้เปิดบินเปิดบิน
สุดยอด ต้องอย่างนี้แก๊ง
อ้าวบอยไม่มาเหรอครับ
อ๋อบอยไม่มาครับ
โอ้จะเอาพระมาปล่อยให้บอยซะหน่อย
มีพระอะไรมาดูได้เดี๋ยวผมดูให้ได้เดี๋ยวดูให้ได้
ฮะ มาหาบอยมาหาบอย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวดูให้ได้เดี๋ยวบอยมาเดี๋ยวผมให้บอย
เหรอ
ดูอีกทีได้ เออเข้าเดี๋ยวผมโทรหาให้
ขุดทวดครับ
ที่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
35,000ฮะ
สภาพนี้ชั่วโมงนี้มันไม่ถึงอะพี่ขายได้ไม่เกิน30,000 30,000หน่อยๆ ราคานี่ต่อรองได้ไหมครับ
ได้ต่อรองได้ต่อรองได้
สัก28,000ได้ไหม ขายได้ประมาณ30,000 30,000หน่อยๆชั่วโมงนี้ไม่ถึงแล้วเมื่อก่อนได้เลยไม่ต่อเลยพี่
ขอ30,000แล้วกัน
30,000นะครับ30,000ผมจบให้ไม่ต้องไปบอกบอยนะ
โอเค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 
โอเค 30,000ได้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 
สแกนสแกนนะ
ได้ได้ได้เลขบัญชีมา อ่ะเรียบร้อยพี่เข้าแล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ครับผมครับ
ครับครับ
ดูอะไรพี่โอม
อ่ะบอย
มีอะไรพี่
ปู่ทวด
ปู่ทวดไร
วอจุดสวยแชมป์โลกเลย โอ้สวยเพิ่ง
ใช่เหรอ ซื้อได้
ได้มา
ที่นี่เหรอหรือซื้อได้ที่ไหน
ไม่ใช่เพื่อนมันแบ่งให้มา
เท่าไหร่อ่ะพี่
เอาเน็ตเลยนะเอา
โอ้พอได้เดิมเลย
40,000แล้วกันพี่บวก 1,500 เองเนี่ย
บอกว่าหน้า
บวก 1,500 เองเอา 40,000 แล้วกัน
พูดอย่างนี้ก็ไม่กล้าต่อเลยเนี่ย
ยิ่งบวก 1,500 เองบางๆเอง
ลดไม่ได้เลยลดไม่ได้เลยเหรอ
โอ้โห บวกบางๆจริง สภาพนี้ต้องมี
ฮะ
5-6 หมื่นอยู่แล้วนี่บวก 1,500
นี่เอา 40,000ใช่ไหมโอเคผมจบให้แล้วกันใส่ถุงให้
บวกบางๆ
เอาตังค์สดไปเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ย 40,000ไม่รู้พอเปล่านะไม่พอโอนเพิ่มนะไม่ซื้อมา
ได้ บวกได้ 1,500 จริงการน้ำมันวิ่งแบวพระมาที่นู่น นครปฐม
นี่10,000
ครับ
อีก10,000 1 2 3 4 5นี่ 15,000 16,000ไม่พอโอน 30,000ดีกว่า
ได้โอน 30,000 จะได้เป็นกลมๆได้พี่เงินสดได้เดี๋ยวไปจ่ายค่าจอดรถนะ
ง่ายกว่า โอเคครับขอบคุณมากพี่โอมไปละ
ได้
โอ้สบายราคานี้ ผมวันนี้เข้าหน้าตู้นะครับวันจันทร์นะครับนะมาอุดหนุนผมถึงที่ก็ให้เลือกนี่ครับเป็นพระหลักยอดนิยมที่ผมเคยบอกนะครับว่าหนึ่งถ้าเรามีพระเครื่องพระแท้นะครับอยู่ที่ไหนนะพี่ก็ขายได้คำนี้มันเป็นจริงนะพี่นะอย่างผมเช่ามาคลิปที่ผมเช่ามาเนี่ยผมก็มีคนที่มาตัดต่อไปอย่างนี้นี่เห็นไหมครับนี่ฮะ อันนี้เราก็จบกันไป น่าจะเกือบ 200,000 กว่าบาทนะครับนะก็ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับนี่ครับพี่ชายผมนะครับนะพี่ทารินนะครับมาแล้วก็น้องอาร์ตดีประเสริฐ ซื้อจบกันไป ของแท้ครับของแท้ ของจริงไม่พูดเยอะ